เฮ้ย เฒ่า เอ้า มีหยังละบาด
มาแล้วติเฒ่า
มาแล้ว ไปเบิ่งสวนกล้วยมา
ไปเฮ็ดกับข้าวอยู่เฒ่า เฮ็ดแนวกินอยู่
เจ้าเฮ็ดหยังกินเฒ่า
แกงหน่อไม้ล่ะอีพ่อ
เอ้า เฮามาแต่บ้านมื้อวานนี่เด้อแม่นบ่
แม่น เฮา
มาแต่เพชรบูรณ์แม่นบ่
แม่น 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 เฮามาแต่เพชรบูรณ์วาน
เฮาก็กินแกงหน่อไม้เด้อเนาะ แม่นบ่
แม่น ข่อยบ่ทันได้อิ่ม
บ่ทันอิ่ม
ข่อยติดใจ ข่อยว่ามันแซ่บ ข่อยเลยแกงอีกเฒ่า
โอ้ สิแกงหน่อไม้อีกติ
แม่น แต่ว่าอยู่บ้านบ่ได้ใส่เห็ดหูหนู อยู่นี่ข่อยซื้อเห็ดหูหนูมาใส่
โอ้ ก็เลยเอาเห็ดหูหนูมาใส่
แม่น
อ๋อ
แกงหน่อไม้อีก
มีผักขาบ่ล่ะเฒ่า ผักขา
มีแล้วเนาะ ข่อยซื้อไว้แล้ว
ใบแมงลักมีบ่ล่ะเฒ่า
มี พร้อมเรียบร้อย นี่ นี่
บ่แม่นหยังดอก คันบ่มีข่อยไปซื้อมาให้
บ่ ข่อยเตรียมพร้อมแล้ว มี มี
นี่ขาดหยังบ่นี่ ข่อยไปซื้อมาให้
บ่ บ่ขาดหยังเลย ข่อยพร้อมแล้ว ก็ยังว่าข่อยเตรียมพร้อมแล้ว
อ๋อ เอาเฮ็ดแซ่บๆเด้อเฒ่าเด้อ
เออ เออ
เดี๋ยวข่อยมากินเด้อ
จ้า จ้า
แซ่บๆเด้อ
อาบน้ำรอเลยเด้อ
เออ เออ เออ
อาบน้ำรอเลย เดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดแล้ว ข่อยสิเอิ้นดอก
เออ บ่ยากดอกเจ้า เฮ็ดเลย เฮ็ดเลย แกงหม้อใหญ่ๆโลดเฒ่า
เออ เออ เออ
เออ
มื้อนี้ผัวคือเว้าง่าย <laughs> แกงหน่อไม้ให้กินก็บ่ยาก ผัวข่อยเบิ่ได้ เอ้ย ดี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 จังซี่นะแม่เฮ้ย เว้ย มื้อใดก็สิเฮ็ดหยังให้กินก็ เว้ย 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 คันว่าตำบักกอ ตำบักกอก็จ่มเว้ย เอ๊ะ แกงหน่อไม้สองสามสี่ห้ามื้อซ้อนกันบ่เป็นหยังมาเนี่ย เออ ดี ฮะ
แม่นหยัง
เอากระเป๋าไปหยังละบาดเนี่ย
เอ้า สิไปตามทางข่อยตั๊ว
ฮะ
สิไปอยู่นำพ่อนำแม่ข่อยแล้ว
โอ้ย ไว้ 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 เว้ากันก่อน
แม่นหยัง
สิไปอยู่นำพ่อนำแม่จังใด๋ คือเว้ากันดีๆอยู่ว่าหั่นน่ะ
มันก็เกินไป อยู่เพชรบูรณ์ ไปเพชรบูรณ์มาก็แกงหน่อไม้ให้กิน มานี่ก็สิแกงหน่อไม้ให้กิน
เออ
เกินไปเฒ่า เกินไป พอแล้ว พอแล้ว
วันนั้นเจ้าคือเว้าดีๆอยู่แหม เจ้าว่าข่อยว่าแม่นเจ้าสิอยากแหม
ปลาสด
ปลาสดเคยกินน่ะน่ะ
เออ
เอ้า เจ้าคือปลาสดม่วนแท้
โอ้โห สิกินแต่แกงหน่อไม้ โอ้ย ได้ไหม
สิไปอีหลีติอีพ่อ
ไปตั๊ว ไปสิอยู่นำเจ้า
เอาลง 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 สิไปจังใด๋
ข่อยหาเงินให้ซุมื้อ เจ้าสิแกงเป็น โอ้โห มันก็เกินไป
บ่ บ่ไปดอก บ่ไป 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 ข่อยเปลี่ยนเมนู ข่อยเปลี่ยนเมนูเฒ่า ข่อยเปลี่ยนเมนู เอา
โอ้ย บ่
เดี๋ยว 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 นี่แหม พี่แหม เงิน พี่แหม พี่แหม เงินแหม พี่แหม
โอ้
ปาด สอง สาม สี่ ห้า โอ้ 1,000 เอาไปแบ่งกันผู้ละ 500 ไปซื้อเนี่ยมาลาบ เอาบักสองสาวมานำ
เออ จัง
ไปซื้อเนี่ยมาลาบ บักสองสาวมานำ หรืออยากได้ไก่มาต้มก็ซื้อเอา อยากได้ไก่บ้านมาต้มก็ซื้อเอา เออ พอบ่ล่ะ พอบ่ล่ะ
พอ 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 เฒ่า ฮะ ส่ำนี้ล่ะ ส่ำนี้พอ
เอาบักสองสาวหรือสิเอาบักสี เอาบักสองสาว เอาบักสี เอาไข่บักสี เอาไปอีกอะ พร้อมมิกเซอร์ พร้อมมิกเซอร์ เอา เอ้ย
เออ จังซี่ได้แม่
เออ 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 เออ
เจ้าอยากเจ้าก็กินไป แกงหน่อไม้ ข่อยอยากกินเนี่ยก็ให้ข่อยกินเนี่ยเด้อเฒ่าเด้อ
เออ เออ แกงกิน
มันจังอยู่กันได้
เออ เออ เดี๋ยวข่อย
บ่ไปแล้ว บ่ไปแล้ว เดี๋ยวข่อยไปซื้อเนี่ยจะเข้ากัน
บ่ไปแล้วเนาะ
บ่ไป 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 โอ้ย ปอบเอ้ย บ่เฮ็ดจังซี่ กูสิได้กินแกงหน่อไม้นี่นะ ห่าฟาดมันนี่ ไปก่อนนะเฒ่า ขอบใจหลายๆ ไปแล้ว
โอ้ยเนาะ แกงหน่อไม้กินติดกันสามมื้อ เพราะว่าแม่นสิดี บ่ได้หอบกระเป๋าหนีเมีย เกียบแล้วเนาะกูนี่